ตามที่นะครับหลายๆคนถามหรือ FC ผมเนี่ยหลายๆคนถามว่าที่คุณหมอโพสต์อ่ะหมายถึงอะไรมันคืออะไรมันหมายความว่ายังไงต้องบอกก่อนนะครับว่าอ่ะโอเคเข้าใจนะครับว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบเดี๋ยวผมจะอธิบายนะครับในคลิปนี้ให้ฟังว่าที่คุณหมอโพสต์ล่าสุดเนี่ยนะครับที่คุณหมอโพสต์ล่าสุดแล้วที่ผมเอาไว้เป็น background ข้างหลังเนี่ยนะครับมันคืออะไรคืออย่างนี้ครับคุณหมอโพสต์ล่าสุดว่าใครนะใช้ Photoshop 3.0 นะครับดึกดำบรรพ์ อม ค่าแรงหรือเปล่าเนี่ยก็คือประมาณว่าสิ่งที่คุณหมอโพสต์เนี่ยนะครับคุณหมอกำลังจะสื่อสารออกมาว่านะครับมีการแก้ไขภาพภาพนี้นะครับมีการแก้ไขภาพภาพนี้โดยใช้ Photoshop นะครับ Photoshop เนี่ยเวอร์ชัน 3.0 ซึ่งเป็นเวอร์ชันที่เก่ามากๆต้องบอกก่อนนะครับว่าหลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่า Photoshop คืออะไรนะครับต้องบอกว่า Photoshop เนี่ยเป็นโปรแกรมตัดแต่งรูปภาพเป็นโปรแกรมแก้ไขรูปภาพเป็นโปรแกรมที่ทำเกี่ยวกับรูปภาพทั้งหมดนะครับเป็นโปรแกรมมันก็จะมีเวอร์ชันของมันเวอร์ชัน1 2 3 4เนี่ยซึ่งเวอร์ชันต่ำๆเนี่ยเวอร์ชัน 3.0 เนี่ยเป็นเวอร์ชันที่ต่ำมากๆนะครับต้องบอกเลยว่าแล้วส่วนใหญ่นะครับที่จะมีเวอร์ชันพวกนี้ผมคิดว่าน่าจะเอกชนเนี่ยหรือบุคคลทั่วไปเนี่ยไม่น่าจะใช้เวอร์ชันที่ต่ำขนาดนี้นอกจากหน่วยงานราชการที่ใช้เวอร์ชันต่ำๆเหตุผลเพราะอะไรครับเพราะว่าพวก Windows หรือโปรแกรมพวกนี้โปรแกรมตัดต่อภาพหรือโปรแกรมอะไรพวกนี้มันจะต้องเป็นโปรแกรมที่ต้องเสียเงินซื้อนะครับเสียเงินซื้อโปรแกรมในการอัปเดตในการอัปเกรดต้องเป็นการเสียเงินในการซื้อเพราะฉะนั้นหน่วยงานราชการเนี่ยนะครับถ้าจะใช้ของแท้ เนี่ยนะครับจะต้องใช้เงินในการซื้อก็คือจะต้องมีงบอ่ะต้องยื่นงบในการของบในการจัดซื้อเพราะฉะนั้นหน่วยงานราชการก็เลยใช้แบบ รุ่นเก่าๆนะครับที่ซื้อเอาไว้ตั้งนานแล้วส่วนใหญ่ก็จะไม่ได้อัปเกรดไม่เหมือนกับคนทั่วไปหรือบุคคลทั่วไปเนี่ยส่วนใหญ่ก็ คือง่ายๆก็คือลักลอบใช้อะครับมันไม่ได้ใช้แบบถูกกฎหมายแต่หน่วยงานราชการนะส่วนใหญ่จะต้องใช้แบบถูกกฎหมายเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าไอ้เวอร์ชันเก่าๆเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นหน่วยงานราชการนะเป็นคนมีนะครับหน่วยงานราชการมีแต่ก็อย่างที่บอกว่าคุณหมอก็ได้บอกว่าเนี่ยมีการใช้นะครับ Photoshop หรือโปรแกรมปรับแต่งภาพเนี่ยรุ่นเวอร์ชันนะครับ 3.0 ซึ่งเป็นเวอร์ชันเก่ามากในการตกแต่งภาพในการเปลี่ยนแปลงภาพซึ่งข้อมูลที่คุณหมอเอาลงมาเนี่ยก็เป็นการข้อมูลที่บอกว่ามีการแก้ไขเอาไว้เนี่ยตั้งแต่วันที่ 2 เดือน 5วันที่ 25 นะครับ 25 เดือน 2 นะครับวันที่ 25 เดือน 2 เนี่ยเวลาก็คือ 15 นาฬิกาฝ่าๆอันนี้เป็นการแก้ไขภาพนี้ซึ่งข้อมูลที่คุณหมอธวัชชัยเอามาโพสต์ออกมาเนี่ยเป็นประมาณนี้ประมาณว่าภาพนี้นะครับมีการใช้ Photoshop เวอร์ชัน 3.0 ในการแก้ไขภาพ ต้องบอกก่อนนะครับว่านี่แหละครับที่คุณหมอธวัชชัยโพสต์ก็ซึ่งต้องบอกก่อนว่าวันนี้ถ้าเกิดหน่วยงานราชการหรือคุณคิดว่าเฮ้ยภาพนี้ไม่ได้มีการแก้ไขภาพนี้มีข้อมูลอื่นแตกต่างก็เอามาแย้งได้นะครับเพราะตอนนี้ก็คือข้อมูลที่คุณหมอธวัชชัยออกมาเนี่ยผมถึงได้บอกว่าข้อมูลที่คุณหมอธวัชชัยออกมาส่วนใหญ่ก็จะเป็นข้อมูลที่คุณหมอธวัชชัยเนี่ยมั่นใจแล้วก็มีข้อมูลที่แน่นพอสมควรในการออกมา ผมก็ไม่แน่ใจนะครับแต่ก็อย่างที่บอกครับหลายๆคนที่ FC ยังไม่เข้าใจก็ ที่คุณหมอโพสต์ก็คือประมาณว่านะครับคุณหมอบอกว่านะครับภาพนี้มีการตกแต่งนะครับโดยใช้โปรแกรมตัดต่อภาพนะครับเป็นโปรแกรมตัดต่อเนี่ยเป็นชื่อโปรแกรม Photoshop นะครับ 3.0 ซึ่งเป็นโปรแกรมเก่าดึกดำบรรพ์มากนะครับในการตัดต่อภาพนี้นะครับแล้วก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะมีการอมค่าแรงหรือเปล่าหรือยังไงแต่ผมอย่างที่ผมบอกว่าถ้าเป็นปกติเป็นเอกชนหรือคนปกติทั่วไปเนี่ยอย่างกับผมเองอะใช้ผมก็ไม่ได้ใช้เวอร์ชั่นเก่าขนาดนี้นะครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้ใช้แบบเสียเงินแต่ว่ามันมีใช้ฟรีอยู่นะครับแต่ว่าก็อย่างที่บอกว่ามันเป็นโปรแกรมที่ถ้าเกิดสมมุติว่า เราใช้แล้วมีเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบเนี่ยเราก็จะผิดถูกต้องไหมแต่ว่าหน่วยงานราชการส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะใช้โปรแกรมแท้เพราะเขาจะต้องซื้อเป็น license ออกมาเป็น license มันก็ต้องมีการเสียเงินแต่การที่จะอัปเกรดมันก็ต้องเสียเงินเพิ่มเพราะฉะนั้นก็คือหน่วยงานราชการทั่วๆไปส่วนใหญ่จะใช้โปรแกรมเก่าๆพวกนี้อันนี้ก็คือเป็นข้อสันนิษฐานที่ผมตั้งข้อไว้เฉยๆนะผมไม่ได้บอกว่าภาพนี้นะครับหน่วยงานราชการเป็นคนตัดต่อนะผมไม่ได้บอกนะแต่ภาพที่คุณหมอเอามาโพสต์คุณหมอกำลังจะสื่อสารว่ามีการใช้นะครับ Photoshop 3.0 ในการแก้ไขภาพนี้นี่แหละครับที่คุณหมอธวัชชัยโพสต์ล่าสุดก็อย่างที่บอกว่าคุณหมอธวัชชัยโพสต์ออกมาเนี่ยมีข้อมูลแน่นแน่นอนก็อยู่ที่พวกเรานะครับว่างานนี้ดูซิว่าหน่วยงานราชการหรือคนที่เกี่ยวข้องจะออกมาว่ายังไง